ครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งยี่ห้อยามาฮ่ารุ่น เอฟ ดี ศูนย์ หนึ่ง เอส นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้หน้า เป็นกีตาร์โปร่งไม้หน้าแท้นะครับ Top Solid Spruce นะครับ ไม้หน้าขาวสวยงามอยู่นะครับ back side เป็น นะครับ เป็นมอฮอกานีครับ คอเป็นมอฮอกานี รูบิดอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับยี่ห้อ ทรงไอทรงนี้กับยี่ห้อยามาฮ่านะครับ แต่อันนี้ก็เป็นเดิมๆจากโรงงานครับ นี่โลโก้ยามาฮ่านะครับ คอ fingerboard คอ fingerboard นะครับ สภาพดีนะครับ fret แทบไม่สึกนะครับ แต่ตัว bridge ตัวนี้นะครับ ริม bridge ฝั่งฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มีอาการ อ่าแสงลอดหน่อยนะครับ นิดนึงนะครับ กดเด้งๆนิดหน่อยนะครับ นอกนั้นก็ติดแน่นสนิทดีครับ ขึ้นสายแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับ อันนี้ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานครับ ไอรอยอาแสงลอดตรงนี้นะครับ แต่ถ้าอยากให้เนี้ยบก็อาจจะต้องไปติดใหม่นะครับ ครับเสียงก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ